มันมาแล้วไงมันมาแล้ว เชียร์กูผิดห้อง มันมาอย่างนี้เลยเหรอ โอเคเจสัน แม่กับพ่อนะจะไปดินเนอร์กันแล้วแล้วสภาพแม่กับพ่อแบบดู โคตรไม่น่าไว้ใจ พรุ่งนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนใช่ไหม แล้วก็เดี๋ยวพ่อจะโยนไอ้สิ่งที่เราต้องทำมาไว้ให้แล้วก็ต้องเสร็จนะตอนที่เรากลับมาแล้วอะ ไปหาไอ้ list ตรงเนี้ยอยู่ใต้เคาน์เตอร์นะ แล้วโอ้โหเวลาแม่พูดนี่กลายเป็นสีชมพู บอกว่าให้โทรหาเราได้นะ ถ้าต้องการอะไร อันนี้มันเป็นแบบมื้อเย็นที่พ่อกับแม่จะไปกินเนี่ยมันโคตรโคตรหรูมากเลยนะเพราะฉะนั้น จำเป็นจริงๆค่อยโทรมาหาพ่อกับแม่โอเค แม่ไงพ่อกับแม่ไปเดทกันนะปล่อยเราอยู่บ้านคนเดียวอีกแล้วขอให้เป็นอะไรนะตอนเย็นที่ดีเหรอไอ้ลูกชายเดี๋ยวเราจะกลับมา พ่อกับแม่สภาพแบบ what the fuck มาอะฮะ อะไรเหรอ นี่คือหน้าจอเกมเราเหรอ โอ้โห อะไรคะเนี่ยไม่ใช่หนังโป๊ใช่ไหมหนังโป๊หรือเปล่า ไม่ใช่ใช่ไหมวิ เปิดประตูยังไงคะ อ๋อคลิกโอ๊ยคลิกขวาเหรอ ทำไงวะ เอา อ๋อเอาตัวดันประตูนะคะเกมนี้ทุกคนไม่มีปุ่มนะแต่เอาตัวดันประตู ดันประตู ไม่ใช่วะ ดันประตูเออนี่ไงเอาตัวดันประตูจริงด้วยโอ้ what the fuck เราจะต้องไป kitchen ให้ได้นะคะเอาตัวดันประตูนะคะ โอ้เกมนี้สุดยอดไปเลยค่ะอุ๊ยอะไรอะ อ๋อเสื้อผ้าเราเอ้ยเสื้อผ้าแม่ แล้วทำไมประตูมันเยอะจังวะโอ๊ย อ๋อนี่ไงโทรศัพท์ที่บอกว่าเอาไว้โทรหาเฉพาะเวลาจำเป็นนะ list อยู่ในนี้หรือเปล่า ให้ทำอะไรวะ อ๋อนี่ปะ นี่ปะ สิ่งที่ต้องทำกินพิซซ่าที่อยู่ในตู้เย็นรดน้ำต้นไม้ ทำความสะอาดห้องครัวเอาเสื้อผ้าไปซักนะ โอเค กินพิซซ่า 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 ตู้เย็นแวร์ตู้เย็นวะ ตู้เย็น ตู้เย็น ตู้เย็นอยู่ไหนวะ อ๋อนี่ไงตู้เย็น โอเคกินพิซซ่าที่อยู่ในตู้เย็นได้เลย ประตูมันก็หลอนจังเลยอะ เวฟก่อนไหม อบ โอเค ทำอย่างอื่นไปด้วยแล้วกันนะในขณะที่รอพิซซ่ารดน้ำต้นไม้เหรอ รดน้ำต้นไม้ ประตูต้องเป็นอย่างมันจำเป็นต้องเป็นอย่างนี้เหรอวิ ทำไมนี่มันแง้มอ่ะมีอะไรป่ะ มีอะไรป่ะ เอ๊ะ แล้วเราจะไปเอาบัวรดน้ำจากไหนหรอ Where is บัวรดน้ำคะ นี่หรอ อ๋อเราต้องเอานี่ไงนี่ไงที่รดน้ำโอเครดน้ำรดน้ำรดน้ำโอ้ยประตูปิดใส่หน้าค่ะ รดน้ำมาเรียบร้อยแค่นี้หรอมีต้นไม้เดียวปะ ประตูมึงก็เนาะ อ้าวโอเค มันเป็นเกมอินดี้นะทุกคนอย่าไปคิดมากมันเกมอินดี้ อ่ะต้นไม้โอเคต้นไม้รดน้ำต้นไม้ เอิบ หาต้นไม้ให้หมด โอเคเหมือนพิซซ่าจะได้แล้วนะ ห้องเรามีต้นไม้ไหมไม่มี โอ้ย ห้องครัวอยู่ไหนวะ พิซซ่า วางไงอะ หรือว่าเราต้องรดน้ำให้เสร็จ โอเคต้นไม้ ต้องเอานี้ไปเก็บนะรู้สึกว่าต้นไม้จะรดครบละ อ๋อต้องวางตรงนี้โอเคเรียบร้อยหยิบพิซซ่า ปุ๊บ ใครเคาะอ่ะ เฮ้ยใครเคาะ กินดูดีเลยอะไรอะไร จะกินพิซซ่าด้วยหรือไงล่ะใครเคาะวะ โอ้แล้วเราจำเป็นต้องถือพิซซ่าไปทั้งอย่างนี้เหรอคะ เราวางลงก็ไม่ได้เหรอ อ๋อกินอย่างนี้ได้วะโอเค ฉันกินหมดเลยบาย เมื่อกี้ใครเคาะว่าออกไปดูหน่อยไหม ใครเคาะ ใคร What do you need from me ฮันแน่ฮันแน่ มาให้อยากแล้วจากไป อ๋อรู้สึกว่าเราต้องเอาเสื้อผ้าไปซักปะโอ๊ยประตูก็เปิดตีหน้าจังวะ เสื้อผ้าไปซัก ซักผ้า ซักผ้า ก็นี่ไงห้องครัว ก็เมื่อกี้โยนเข้าไปแล้วไม่อ้าว เมื่อกี้กดตั้งนานไม่ติดบาย อะไรอะไรมือถือดัง โอ้โหโนเกียรุ่นปลาหัวหมา เฮ้ยมึงมาฮืดฮัดอะไร ฮืดฮัดอะไร จะเอาอะไร อยู่ดีมาหายใจแรงใส่นี่มันอะไรกันเนี่ย คนโรคจิตหายใจแรงใส่ฮะ ทำความสะอาดห้องครัวเหรอ ทำความสะอาดห้องครัว อ๋อ เรามีไม้กวาดตัวนี้ โอเค ถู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  ถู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 ใช่ซักผ้าในห้องครัวถูก ดูลงรถหรือยัง ไม่ค่ะ มันอยู่ในห้องครัว เขาอยากกินด้วย เหรอ อ๋อหิว เป็นการกวาดพื้นที่นานมากค่ะ อ่ะเรียบร้อย เย่เราต้องไม่กวาดไปเก็บ เรียบร้อย checklist ที ก็เหมือนจะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ รอเสื้อผ้าหรือเปล่า เสียงอะไรวะ ไม่มีอะไรแล้วก็คือเราต้องกลับห้องปะ กลับห้อง อุ๊ย อะไร อะไร เสียงอะไรวะ เฮ้ย ใครมาฮึดฮัด ฮะ ถูกจับได้เหรอ เกม Home Alone คุณได้ตอนจบแบบที่คุณถูกจับ ต้องหาที่ซ่อนเหรอ แล้วมันออกไงอะ เขาไม่อนุญาตให้เราออกด้วยเนี่ย ฮะ คือยังไงคะ ต้องออกเข้าใหม่เลยเหรอ เร็วๆเลยพ่อกับแม่ดูโคตรจะไม่น่าไว้ใจ โอเค เรารู้วิธีแล้ว เรารู้วิธีทุกอย่างแล้ว ไปอย่างเร็วเลย เราไม่ต้องไปแวะ อ๋อ เดี๋ยวนะ ไอ้นั้นอยู่ไหนวะ เสื้อผ้าที่เราต้องไปซัก หยิบไปเลยทีเดียว นี่แหละ ฉลาดจัด mega cover mega cover แล้วก็โยนลงไปเลย โยน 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 เรียบร้อย เสร็จแล้วไปเอาพิซซ่า ไม่เราถูพื้นก่อน แม่เคาะ เคาะ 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 มีมาเคาะ ไหน เคาะจริงไหม เดี๋ยวเดินไปดูเลยว่าเคาะจริงเปล่า ใครคะ อุ้ย <laughs> ลิงชิมแปนซี <laughs> เชี่ยโคตรมีมเลย โคตรฮาเลยว่ะ เมื่อกี้หน้าลิงชิมแปนซีอ่ะ โอ้โห อะไรวะเนี่ย คือเราโดนลิงจับได้เหรอ โอ้ย
เล่นดีโซเลต
คุณลูวี่ขอบคุณค่ะ22 บาท Desolate อะไรอ่ะ อ๋อเกมนั้นเหรอ ยังไม่ได้เล่นเลย อ๋อเรียบร้อย ต่อไปรอพิซซ่าก่อน หุ้ย เราทำ นี่ แป๊บเดียวนี่ แป๊บเดียวเสร็จทุกอย่าง มาฮึ่มเฮ่เหรอ อะไรอะไร เอ้ย อีลิง พูดภาษามนุษย์ไม่ได้ก็รู้แล้ว พูดภาษามนุษย์ไม่ได้รู้แล้ว ฮึ่มแห่ไปเลย เดี๋ยว นี่มันอะไรกันเนี่ย ได้พิซซ่าละ ปึ๊บ กินน่ากินมากเลย ได้เลยสวบ สวบเร็วมาก ขอบอก เสร็จหมดทุกอย่างละ ขอ checklist อีกทีนึงเพื่อความชัวร์ มันมาแล้วไงมันมาแล้ว เชียร์กูผิดห้อง มันมาอย่างนี้เลยเหรอ อุ้ยมาเลยนู่น มาอย่างนี้เลยเหรอนึกว่า มันเดินขยโยกขยเยกมาด้วยอะตกใจเราต้องทำยังไงอะ ขอโทษนะคะที่เดี๋ยวนี้เล่นเกมเรากรีดแตกกรีดแตน <laughs> เป็นสีสันไงถ้าเราเล่นแบบไม่กรีดคนก็อาจจะไม่ติดปะ บางคนเขาชอบเสียงกรีดเราไง กรีด service เป็นงั้นอะ สงสัยเกมนี้เราจะได้แค่นี้นะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็เห็นตัวผู้ร้ายนะคะช่างแม่งแล้วกันนะก็ เอาเท่านี้แล้วกันนะ วันนี้ค่ะทุกคนไปหาเล่นกันได้นะใครอยากได้ตอนจบอีกแบบนึงก็ไปลองเล่นกันเองนะ onomil แม่งเล่นไม่ผ่านว่ะงง อ่ะ วันนี้ค่ะไว้เจอกันใหม่เกมหน้านะคะบ๊ายบาย
onomil เดินทางข้ามเวลาเพื่อมากาว เอเฮ